ข้อที่2นะคะ จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกนะคะ คำตอบก็จะมีได้หลายแบบนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างคำตอบนะคะ ข้อที่1นะคะ เซตของ 1 3 5 7 9 นะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น x โดยที่ x เป็นจำนวนคี่บวกที่น้อยกว่า 10 นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ จะเห็นว่าข้อนี้เป็นจำนวนเต็มนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เซตของ 1 4 9 16 25 36 ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเขียนได้เป็น x โดยที่ x เท่ากับ n กำลังสองและ n เป็นจำนวนนับนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เซตของ 10 20 30 ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น x โดยที่ x เท่ากับ 10 คูณ n นะคะ และ n เป็นจำนวนนับนะคะ